อย่างใหญ่
เย้ ได้ปลาหมึกแล้วปลาหมึกที่หนูอยากกินมาตั้งนานที่เคยไปทะเลมาตั้งแต่เมื่อก่อน
อะไรอ่ะ
ใหญ่ฮะ
ปลาหมึกโอ้ยหยิบไม่ได้
เอาให้หายอยาก
ย่างหมึกเหรอโอ้
หนัก
เอาให้หายอยาก
ใบเตยอยากกินเหรอ
ใช่
ไหนดูดิตัวใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
เออ
นี่โลก็เนี่ย
หนวด
ไหนจับดิ
ยักษ์หมึกยักษ์
โอ้โห
วันนี้จะทำอะไรเมนูอะไรวันนี้
หนัก หนวดย่าง
หนวดย่าง
หนวดย่างนะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง
ล้างก่อน
ใช่มันใช่ปลาหมึกแน่เหรอ
หนวดหมึกพี่แชมป์เปิดน้ำหน่อยลูก
เออมันเป็นออคโตปัสป่ะ
ออโต้ปูดไอติมออโต้ปูด
ไม่ใช่แล้วอันนี้ปลาหมึกนะ โอ้ยนี่ทำปลาหมึกย่างให้กิน
มาล้างน้ำอ่ะ
หมึกย่าง
โอ้โห
โอ้ใหญ่จังหมึกเลยอะ
โอ้โหนี่มารีบมาเลยพอบอกหมึกรีบมาเลย
หนวดเบลอเลยอะโอ้โห
หิว เห็นใจหิว
<laughs> รีบมาเลย
ยอดเลยหนวดเท่านิ้วอะโอ้โห
พอคำว่าหมึกนี่มาเลยนะ
ไม่ค่อยหิวเลยนะ
ฮะ
ดูจากท่าทาง
ไม่ได้หิวไม่ได้หิวคือสุดยอดเลยไม่ได้หิวจริงไม่ได้หิว
ไม่ได้อยู่จริงๆเลย
เฮ้ยทำไมมันมีตาเดียวอ่ะ
ฮะ
นี่คืออะไรมัน
อันนี้หมึกที่พ่นหมึกมัน
นี่คืออะไรเนี่ย
ที่พ่นหมึกใช่ป่ะ
ใช่เหรอ แล้วมันมีน้ำหมึกป่ะ
นั่นปากเนี่ยอันนี้
นี่ปากเนี่ยเหรอ
ปากมัน
น้องปากใหญ่กว่าน้องปลาเนี่ย
อุ้ยหมึกไหล
ฮะ
เนี่ยหมึกไหลเลย
หมึกไหล
โอ้ โหโคตรดำอ่ะ
ก็ดำเนี่ย
ปกติเราเล่นแค่ กระเมี่ยงเดียวนะวันนี้เราเล่นเต็มข้อนะครับ
อันนั้นคืออะไรสรุป
หัวใหญ่นะ
ปากคือปากนั่นน่ะใช่ป่ะใช่
ใช่ป่ะ
ปาก
ปากป่ะ
ปากมันนะ
มันปากมันหน้าตาเป็นเงี้ย
เนี่ยเห็นปะเออ
ปากมัน
น้ำเป็นสีเลย
แข็งมาก
ไหนทำปากปลาหมึกดิ
สวยงาม
โอ้โห
น้ำดำปี
น้ำดำปีเลยโอ้โหดูหนวดดิ
โอ้โหกลายเป็นหมึกไปแล้วอ่ะ
คำตัวโตเลยอะ
จะหิวน้ำลายไหลแล้วตากล้องจะน้ำลายไหลดูพี่แชมป์
แล้วให้ย่างอ่ะ
เข้าหน้า
หุงข้าวยังอ่ะ
ฮะ
เออเอ้ยกินหรือเปล่านี่แหละ
เราเปล่าเลยก็ได้
เปล่าก็จบเลยฮะ
แย่งกันไปเลย
โอเค
หมึกตรงเนี้ย
รถไฟมีกี่ขา
ไม่มีขา มีแต่ล้อ
ผิด
ทำไม
สองขา
ทำไมสองขา
ขาไปกับขากลับ
ฮะ
รถไฟ
ขาดร้อนแล้วนะทุกคนนะพร้อมย่างแล้วนะนี่หมึกตัวเท่าสองมืออ่ะ
ขาดไม่ได้ครับย่างเดิมไม่อร่อยต้องมีสูตรหน่อย
นี่ต้องมีซอสด้วยนะ
ใส่อะไรลงไปบ้าง
พูดเลย
มี
ใส่ลงไปบ้างเลยพ่อ
อิ๊วขาวอิ๊วดำ
อิ๊วขาวอิ๊วดำ
แค่นี้
กระเทียม
กระเทียม
น้ำตาล เหมือนยัง
กินกระเทียมไหมล่ะ
เหมือนว่าเหมือนที่ย่างป่ะ
เหมือนนะที่เขาย่างอ่ะ
อ้าวไม่เหมือนอ้าว <laughs> แล้วยังไงต้องเหมือน
อ้าวนึกว่าเหมือน ยังไม่เหมือนนี่เหรอเนี่ย ไม่ถ้าเหมือนจะกินได้เลยเอาไปกินเลย
อุ้ยต้องหมักด้วยนะ
แล้วที่อยากกินมันเป็นยังไงไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
ใช่เหรอ
เออ
มันต้องย่างก่อน
เรามาต้องย่างก่อนให้ไม่ได้มันดิบไป
อ๋อไม่ใช่กินดิบ ไม่เข้าใจเลยอารมณ์วัยรุ่น
มันต้องอร่อยมันต้
กินของสุก
องขยำลงไปนะ
ล้างมือมายัง
มือล้างแล้วค่ะ
ล้างมือ
<laughs> ทักก่อนไปทักด้วย
แล้วมันไม่ถ้าไม่ขยำมันจะไม่อร่อยค่ะ
อร่อยขี้มือนี่แหละ
ที่มือ
<laughs> นี่แหละหลักสูตร
มันไม่อร่อย
เรากินบ้านเรานะ
มันไม่อร่อย
ฮะ
กินบ้านเราทำได้ถ้าที่อื่นต้องใส่ถุงมือ
จริงๆมันไม่อร่อยมันเค็มเพราะตรงขี้มือ
ใช่ใช่ อ๋อเค็มขี้มืออ๋อ
อ๋อ ใบเตยยังรู้เลยฮะ
จุดอร่อยฮะ
ไม่ได้ปรุงอะไรมากมายเค็มมันออกมาเองจากมือ
นี่ เค็มมันออกมาเอง
ใส่อะนะ
รสชาติอร่อยกว่าเดิม
เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอะอยากจะบอกอยู่ตรงกล้องเนี่ย
กลิ่น
อืม
มันหัวมันใหญ่หนวดมันใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่เกิน
ใหญ่มากเลยอะ ดูดิปิดแทบไม่ลงอะ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่ลองเดียวนะครับ
ฮะ
ชักจะรอไม่ไหวแล้วนะฮะ
รอไม่ไหวข้าวมีเดี๋ยวกินให้ปลาหมึกอะ
ฮะ
นะข้าวในตู้มี
กินมันกินพร้อมปลาหมึกดิกินข้าวอย่างเดียวมันจะไปอะไรอ่ะ
เฮ้ยยืนนิ่งแล้วอะ
เห็
ทำไม
นไอหอยทากที่มันขยับได้
เกี่ยวอะไรไปทักเขาล่อปลาหมึกกัน ดูพี่แชมป์ดิไม่ไปไหนเลย
เหลือใหญ่อะนะ
กลัวไม่ได้กินปลาหมึกเนี่ยรอ
กลัวไม่ ไงทุกคนบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับการย่างปลาหมึกเป็นอะไรที่ สุดโคยมากเลยทุกคนนะสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะได้กินปลาหมึกยามเย็นน่ะ
สุโคย ยังไม่ได้กินเลยบอกสุโคยนะสุโคยไปว่าอะไรรู้เปล่า
สุดยอด
แหมอร่อยมาก
ใช่ครับผม
อร่อยมาก
ยังไม่ได้ใส่เกลือมันก็รู้สึกเค็มแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขี้มือ
ทำไม
ที่มือใคร
พ่อที่ขยับมาเล่น
นี่ขยับขยายที่นั่งกันแล้วอ่ะเฮ้ยอะไรแต่ขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยไหนใบเตยมานี่ดิ ใบเตยจำได้ป่ะคลิปที่ว่าพาไปทำฟันอ่ะดูฟันใบเตยเนี่ยตอนนี้เป็นไงละ ไหนดูดิ
แย่หล่อเหมือนเดิม
เหลืองเหมือนเดิมเลยอ่ะอ้าวไม่ใช่
นี่ฟันหลุดเพราะว่า
ไหนดูดิ อ่ะ
นอนอยู่
ทำใหม่อีกแล้วนี่ นี่ดูฟันดูฟันน้องใบเตยหน่อยเป็นฟันกระตู่นะ
กระต่าย
กระต่ายเรียบร้อยแล้วนะนี้แล้วก็หักไปอีกข้างๆใช่ไหมหลุดไปอีก
เพราะว่า ตอนนั้นหนูนอนอยู่แบบ
นะ
มันนอนอยู่แล้ว ฟันมันน่าจะแบบโยกเยกโยกเยกแบบนี้แล้วอันนี้ลิ้นมันก็ดันอ่ะแบบมันหลุดออกมา
มา
เราก็เห็นภาพเลย
เราเห็นภาพเลยนะเอาลิ้นดึงฟันหลุดเลยตื่นมาใช่ไหม
กัน ใช่
ตอนนี้ฟันก็งอกแล้วขอดูที่ นี่เหลืองไม่มีที่ติเลยนะ เอาดูดูได้ฟันกระต่ายทำไงฟันกระต่ายทำหน้าไง อันนี้กระต่ายเนี่ยโอ้กระโดดได้
เฮ้ยเหมือนยังเหมือนยัง
เฮ้ย
เหมือนยัง
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่กลับเลย
นี่
ยังไม่ได้กลับเลย
หน้าย่างนี่
ใบเตย
เหมือนยัง
เหมือนยังเหมือนที่อยากกินยัง
มั้ง
หอมมากเลยอ่ะ
มังโอ้มังด้วยอ่ะ
กลิ่นหอมมากเลยทุกคนนะหอมมากเลยอ่ะ
หอมหอมนะหอมไหม
หอมมากเลยได้กลิ่นเลยอ่ะ
หอมกลิ่นหมึกอ่ะ
ทำไม อะไร
อร่อยน่าอร่อย
ยังไม่ได้กิน
อร่อยน่าอร่อยอ๋อน่าอร่อย
น่าอร่อยนะนี่นะ อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมาก
อยากฟังมุกสักสองสามมุกนะ
และหนวดก็ใหญ่มากขอบอก
บังก่อนนะ บังระบายไอก่อน
บ้างระบายไอ อย่างนี้ป่ะ
ระบายไอ
ฮะ
บังระบายไอก่อน
ใช่เหรอ ใช่ป่ะวาน
แม่งเล่นมุกอีกแล้วนี่ดูดินี่สวยป่ะ
อ๋อมุกไม่ตลก นะ
โอ้เนื้อขาวให้ทุกคนดู
อุ้ยเฮ้ยระเบิด
อุ้ย ระเบิด
นี่ไปยิงมาทับ
ใจเย็นใจเย็น
ปุ้งปุ้งปุ้ง
เนื้อขาวเด้งๆเลยฮะ
บังก่อนบัง
ต้องบังด้วยเหรอ
<coughs> ไอเนี่ย
ตุ้มตุ้มต้อง
ให้ ระบายน้ำออกเดี๋ยวระบายไอเดี๋ยวแม่เธอไออีก
ต้องระบายน้ำ
<laughs>
ทางนี้
นะ
ใช่
รถไฟมีกี่ขา
เอามาให้แล้วไม่มีขา
มีสามขา
ผิดสองขา
ขาไปขากลับแล้วก็จอดอยู่บ้าน
ฮะรถไฟมีกี่ขา
10 ขา
ผิดหนึ่งขา
ทำไมอ่ะ
ขาไปขากลับตกราง รถไฟมีกี่ขา
แล้วสูตรที่ไหนมา ปึ๊บ
เว้ยอยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
ฮะ
อยู่โรงเรียนอะไร
มุกตลก
ปึ๊บ
ฮะ
มุกตลก
โรงเรียนมุกตลก
ได้จะได้ไม่ไปเรียนประกาศได้หน้าเฟซเลยบอกว่าอย่าไปเรียนนะโรงเรียนน้องใบเตยเนี่ย
รถไฟมีกี่ขา
ยังไม่จบนะน้องใบเตยกี่ขา
เราจะโรย
รอแล้วฮะ
น้ำปรุงอีกหน่อยนะเพื่อให้ซึมลงไปนะ
รถไฟมีกี่ขา
โอ้โห
ให้ซึมลง
ฮะ
ยังไม่จบเอ้ยช่วยตอบดิพี่แชมป์รถไฟมีขา
ไป
สองขาสองขา
เขากำลังยุกยิกยุกยิกกันเรื่องอาหารกันอยู่ทำไมอ่ะ
ผิดไม่มีขา เขาจอดอยู่กับที่ ปลาอะไรไม่มี
ขาอยู่กับ
อ่ะ
เกล็ด
ล้อไม่ใช่เหรอ
ขำหน่อยขำ
ปลาอะไรไม่มีเกล็ด
นี่ มาดูนี่ดีกว่านี่
ปลาอะไรเฮ้ยเราสนใจอันนี้กันดีกว่านะเฮ้ย
จะอร่อยนี่ เออนี่
ไม่ต้องสนใจป้าหรอกนะ
ทีเด็ดทีเด็ด
ไม่พูดละ
งอน
ดูไปเลย
อ๋อหยอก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 ที่โอ้โหน้ำจิ้มรสแซ่บ
สาว
นี่อะไรอ่ะ
ฮะไม่ไหวแล้วเอาเขียงมารอเลย มาหั่นเลยนะหั่นเลยหั่นเลย
หันเลยนะ
เนี่ยที่เขียงเลยน่ะ
กินแล้วอะ
โอ้โหดูเนื้อดิ ขาวเด้ง น่ากินมาก ตัวใหญ่มากนะ
โลนึงครับเหลือแค่นี้นี่น่องไก่
โอ้ขอนี้อันนี้ขอ
นี่ ดูน่องไก่
น้องโอ้โหหนวดใหญ่ๆนะ นี่ฮะหนวดฮะหนวดหนึ่งนะ เนี่ยน้ำจิ้ม นี่
เฮ้ยเหมือนน้องไก่เลยอะ
ทุกคนครับ เหมือนใช่เหมือน
เหมือน
อ้าว
มากนะมันใหญ่
ไก่อะ
ว่าพูดถึงน้องไก่คืออะไร
มากอะ ดูดิ
เฮ้ยนี่มันน่องปลาหมึกนะเนี่ย เฮ้ยนี่ไม่รอใครเลยอะ
มาดูดิ
หนึบอร่อยมาก
ผมหมดก่อน
ใค
เนี่ย
รช้าอด มีคนรออยู่ข้างหลังอยู่เห็นมั้ยน่ะยื่นแขนแล้วอะเฮ้ยอย่า
โอ้ยรออยู่นะ
คนอยากกิน
ช้าดิ โหนี่ก็ไม่รอไม่อะไรกันเลยอะ พวกนี้คืออะไร
ไม่สงสารตากล้องเลย
เนื้อมันกรอบมากเลยทุกคน
สงสารตากล้องเลยพูดถูกต้องใบเตยเดี๋ยวให้20
อ่ะใ
ดูดิ
โอ้ยอ่ะ
ห้ดู
โอ้โห
ให้ดูให้ดู
ดูไอดิ
ดูใจคนเนี่ย <laughs> เฮ้ยใจเย็นดิ
ไอ
ขอร้องขอร้อง
น้ำจิ้มก็อย่างแซ่บเลยครับบอกเลย
โอ้โห
ไปเตยลองชิมดิ อ้าวทีเด็ดเลยเนี่ยของโปรด
หนวด
หนวด
เฮ้ยโอ้โห
มียืดมียืด
กินโอ้โหไม่รอเลย
มียืดมียืด
จับปุ๊บกินปั๊บเลย
อร่อยปะ เหมือนกินหมากฝรั่งปะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
ใช่เหรอ
มียืด
โอ้โห
ไม่เหนียวทุกคนนะบอกเลยกรอบมาก
ฮะ ไม่เหนียวว่ากินหนวดแล้วอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยมันหอมนะ
ลืมเลยลืมตะกล้องเลย <laughs> เดี๋ยวกินหมดก่อน
ก็นั่นไงเด็ ถึงก็ต้องเงียบอ่ะ ไม่ต้องการเอ่ยปากใดๆเฮ้ยกินอร่อยกันเกินไปแล้วบ้านเนี้ย
สุดยอด
เอาขาไก่ให้ตะกล้องนี่ขาไก่
โอ้
ดูดิ
น้องไก่
มาใส่จานไว้ใส่จานไว้
น้องไก่
ดูดิ
อันนี้ของแม่นะที่เหลือพอ
สวยอ่ะ
<laughs> ใจคนเนาะใจ แหมวันนี้ ยามเย็นนี่มันกินปลาหมึกย่างอร่อยแท้
เรียบเลย
แชมป์
ดูครับดูครับ
ปลาหมึกยังไม่ตาย
<laughs> รีบ
แล้วมือไม่ตาย
ดูมันเด้งครับ
เอาแก
เด้งมากเลยทุกคนดู
เป็นสันนิบาตหรือเปล่า
<laughs> เพราะว่าจำสูตรไม่ได้
คุณมากเลยนะ
<laughs> แต่ละครั้งเหมือนกัน
อร่อยจริงๆ
ใช่
<laughs>
อืม
นะ
อยากให้กล้องมีกลิ่นอ่ะ
แล้วก็ไม่ถึง
หอมไหมอ๋อแต่มันบอกว่าหอม
อร่อยมากคน สดๆนะจริง
เนื้อหวานนะพ่อหวานเยอะ
ผมเวลาที่เราคอยสั่งให้ซื้อนั่นน่ะปีใหม่ก็ไม่ได้กินไงครับ
แซ่บอีหลี
มาย่างเลย
เนี่ยของโปรดเลยเนี่ยบอกเลย
จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะบอกเลย
หนวดเนี่ยของโปรดเลย
เฮ้ยแล้วตกลงไม่กินข้าวใช่ไหมเนี่ย
ผมต้องแล้วเนี่ยแหละ
อ้าวคงไม่กินกันละก็กินกลางถนนด้วยนะ
ไหนลองขาไก่ดิ
บ้านนี้
นี่มีรถมาหา
ขาไก่
มันใหญ่มาก
พ่อคอยเตือนเราพ่อใจเย็นพ่อ
ขาพวกนี้อย่ากินจุกจักจุกแจ๊กต้องกินคำใหญ่คำเดียวถึงจะอร่อย
โอ้โห
นอน
โอ้โห
ต้องกินเรื่องอร่อย
อร่อยอร่อยจริงนะ ว่างๆไปลองทำดูนะทุกคนไม่ยากนะปลาหมึกตามตลาดนะ
สุดยอด
ยอด
ใส่ซีอิ๊วดำ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไม่มีของตะกล้อง
โอ้โหมีคนใจบุญ
มีคนเป็นห่วง
<laughs>
จะหมดอยู่แล้ว
เมื่อกี้ยังอวดอยู่เลย
หนวดเดียวพอแล้ว
ได้กินไหมนะคนนั้นอะ
หนวดเดียวอิ่มทั้งครอบครัว
ไม่รู้อยากกินนะกันนะ แหมวันนี้อาหารเย็นเราปลาหมึกนะทุกคน
เนี่ยฮะ ใช่อาหารแบบง่ายๆครับผมทำไม่
ไม่กินข้าว
อากาศเย็นๆอิ่มเนื้อ
ยากฮะ ย่างในเตาถ่านฮะอร่อยครับบอกเลยฮะ ลองไปทำดูนะ
อร่อยดิไม่ได้ทำเองดิอร่อยหมด
อร่อยมากเลยฮะ
อาบน้ำนอนเลยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอาบน้ำนอนเลยนะ
นอนตรงนี้ได้ไหม
แล้วนอนเด็กน้อยดูหน่อยอ่ะ
เอาว่าจะกางเต็นท์ให้เอาป่ะ
นอนนอนเออว่ากางเต็นท์หน้าบ้านป่ะ
เอาป่ะ
ไหน
อย่าลืมเก็บกันด้วยนะ
ฮะ เอ้ยลืมไหม
เดี๋ยว
มีงานนิดหน่อย
ขอกินก่อน
ไปเถอะไปเถอะเหลือเยอะเหลือเยอะไปเลย
ไป เลย
เอ้าแล้วจะไปนะ
นี่กินไม่รอกันจริงว่าแต่ละคนเลยแล้วตะกล้องก็ยังไม่ได้
เพื่อนผมไปก่อนนะครับทุกคนนะ
เหลือไว้ให้หนึ่งชิ้นอ่ะทุกคนดูดิแค่เนี้ย
โอ้ย
เมื่อกี้หัวเบ้อเร่อเหลือให้ตะกล้องแค่เนี้ย
โลนึงเหลือแค่เนี้ย
เฮ้ย
เผ็ดมาก
ถามจริง เนี่ยกินเยอะสุดเลยคนนั้นอ่ะ
<laughs> เนี่ยกินเยอะมากเลยเนี่ยคนเนี้ย
ยอดเลย
อะไรเนี่ยไปตักน้ำเดียวหมดเหรออันนะหยิบไปอีกอ่ะ
นะ
ไอ้นั่นของแม่ไม่ใช่เหรอ <laughs> แม่แอบหยิบไปอีก
โลหนึ่งคืบเดียว
ทุกคนดูเลยความน่าสงสารของแม่แม่ได้กินหนึ่งชิ้นแล้วดูในจาน
อิ่มมากเลยแม่โคตรอิ่มเลยแม่
ดูในจานแม่ดิ ยังมีหน้ามาพูดว่าอิ่ม
อิ่มมากเลยแม่
นี่ก็อีกคนให้โอ้มีให้นี่เหลือปะเนี่ย
ให้นี่อิ่ม
นี่เหลือเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
อิ่ม
แบ่ง
แบ่ง
แบ่งที่ไหนนี่มันของฉันที่อยู่ในจานเธอเอาไป
พ่อกูจ่ายอิ่มเหรอคะ
เขาอุตส่าห์อะไรนี่มันของแม่ในจาน พวกนี้กินกันแบบโอ้โหดูแต่ละคน
ยอดเลย
ยัง
ยังไม่เอายัง
เอาให้หมดเอาให้หมดทีเดียว
เอาให้หมดเอาไปเลยไม่ต้องเกรงใจกินไปเลย
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
กินไปเลยไม่ต้องเกรงใจเอาไปเลยกินไปเลย
เอาจริงนะเอาจริงนะ
ไม่เกรงใจ ดีมากกินไปเลย
เอานี้
เยี่ยม
ไอติมนี่อร่อยป่ะ
ตกลงแม่ได้หนึ่งหนวดนะทุกคนนะ
สุดยอดปลาหมึกวันนี้
มีการไปแย่งกันตรงนู้นด้วยเอา
น้ำจิ้มก็อร่อย
กรอบหนึบอร่อยมากเลยครับใช่ฮะว่างๆลงไปทำดูทุกคนนะไม่ยากครับทำไม่ยากครับทำตามคลิปได้เลยทุกคนนะ
เนี่ย
เนี่ยฮะ
ก็เครื่องปรุงมีไม่เยอะ
ครับผม
ปลาหมึกแล้วก็ซีอิ๊วดำ
อยู่ที่ย่างอยู่ที่วิธี
อร่อย
โอ้โหตลอดชมตัวเอง
การย่าง
ยากที่สุดคือการแย่งกินนะ
ถูก เอาจะนั่งฝอยจะหมดนะ เดี๋ยววันนี้เราจบคลิปก่อนดีกว่า
ครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับเมนูใหม่นะว่าผมจะเอาอะไรมาทำให้ดูนะทุกคนนะวันนี้
ไปเลยไม่ว่าปิดแล้วซื้อใหม่
ใครทำ
นี่ฮะทำด้วยกันนะผมทำด้วยกัน
รู้สึกว่าไอ้เสื้อน้ำเงินเนี่ยทำเราอะขากิน
<laughs> เป็นตัวแบบชิมไม่ดูไงว่ามันอร่อยขนาดไหน
ไปดีกว่านะเพราะว่า
ครับผม
ไปซี่ไปกิโลไป
เนี่ยดูเลย
กำลังอร่อยติดลม
แม่ไม่เหลือเศษให้คิดดูดิคนพวกนี้ใจร้ายที่สุดเลย
ไปดีกว่าฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะคะ
เจอกันผมคลิปหน้าไปแล้วฮะ
เนี่ยแย่ง กินน้ำหมึกเขา
อิ่มมากเลย
ถุยเอาเขาไปกิน